สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีครับดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราดูภาพเมื่อคืนนิดนึงนะฮะเมื่อคืนตอนดึกๆเนี่ยนะครับ ผมทำคลิปก่อนหน้าไปนะที่ช่องเนี่ยนะครับก็ คาดว่าการเคลื่อนที่ของ XAU อาจจะยังไปไหนไม่ไกลนะครับก็ถ้าใคร ถือชนะอยู่นะครับมันก็ไม่น่าจะผ่าน ไฮ นะครับของเมื่อคืนนะประมาณหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะครับอันนี้ผมอัปเดตไปล่าสุดนะครับ ตอน สองทุ่มห้าสิบเอ็ด XAU มองย่อมาทาง หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าดู ภาพล่าสุดเนี่ย เขา น่าจะอยู่ข้างๆเนาะน่าออกข้างๆไปเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ อันนี้ผมดูบน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับในภาพ Time Frame Weekly นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพของเมื่อคืนนิดนึงนะเมื่อคืนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นะครับมันออกข้างๆมานะครับถ้าดู Time Frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนับแท่งกันได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยเจ็ดแท่งเนี่ยมันเป็นการออกข้างๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ผ่านไฮของ เมื่อวานไปนะครับเดี๋ยวเราดู detail ตรงนี้กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดู detail ตรงนั้น ให้มาดูภาพใหญ่นิดนึงครับไปดูใน Time Frame Weekly นะ นะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นหนึ่งแท่งราคาคือตัวแทนหนึ่งสัปดาห์ นะครับถามว่าตัวทองคำเนี่ยมันเป็น ในภาพใหญ่มันคือขาขึ้นหรือขาลงนะ ผมก็ยังยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะ นะครับแต่ว่า เราเวลาเราเทียบขาขึ้นเราต้องเทียบยังไงเราก็ต้องมองแบบนี้นี่ นะครับลักษณะของการขึ้นมาก่อนหน้านี้ เราดู ปี สองพันสิบแปด เลยนะ แล้วก็เคยขึ้นมาปี สองพันยี่สิบ นะแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยพอย่อลงมาเราวัดไปโบ retrace นะครับวัดย่อนะวัด low วัด high เนี่ย มันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเห็นไหม นะครับหลังจากนั้นก็พักตัวแล้วก็กลับไปสังเกตว่า ในลักษณะการเคลื่อนที่ที่ตรงตรงนี้ออกข้างเนี่ย มันคือการเคลื่อนที่ที่มันเป็นเขาเรียกว่าชุดพัก นะครับเดี๋ยวผมเขียนอะไรดูนิดหนึ่งนะ คือแนวโน้มหลักเนี่ยตรงนี้มันเป็น up trend นี่ นะครับปีหนึ่งแปดแล้วก็ปีสองศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับตรงนี้แหละขึ้นเป็นเทรนชัดเจนเห็นไหม ขึ้น นะเป็นแนวโน้ม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พักลงมาเนี่ย เป็นขึ้น A เด้ง B ทิ้งขา C มา อันนี้ทิศทางลง นะครับอันนี้เป็นทิศทางเด้งเห็นไหม แล้วก็ลงยาวๆมานะครับตรงนี้แหละ เราถ้าตรงนี้คือการขึ้นที่มันเป็นเทรนตรงนี้คือ correction นะ ถ้าตาม แปลเป็นไทยตรงนี้ก็คือขึ้นเป็นแนวโน้ม นะครับ ก็คือขึ้นเป็นแนวโน้ม ฝั่งนี้เป็นการเขาเรียกว่าพักนะครับ แต่ว่าในในพักเนี่ยมันก็จะมีชุดที่ลงชัดเจนลงมา ทิศทางลงเป็น A เนี่ย แล้วก็มีการ sideway up เนี่ย จริงๆตอนนี้นะถ้าเราไปดูนะฮะ มันจะมีเหตุการณ์อยู่ นะครับ ตรงนี้เป็นเหตุการณ์ในช่วง สงคราม ยูเครนรัสเซีย ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ ที่เฟดเพิ่มดอกเบี้ยนะ นะครับ หลังจากนั้นก็มีแรงซื้อกลับมาจากประมาณโซน หนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นเทรนด์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตอนนี้มันเป็นขาขึ้น ผมคิดว่าเนี่ยตรงนี้มีโอกาสจะเป็นขึ้นหนึ่งแหละ นะครับ แต่ว่าไอ้ที่เราเทรดกันอยู่เนี่ย สี่ห้า เดือนเนี่ย มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดพักก็ได้ นะครับ แต่ว่าใน การพักลงมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ลงมาต่ำกว่า หนึ่งพัน หกร้อยสิบสี่ แล้วก็จะขึ้นไปชุดหนึ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราดูในภาพการเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ก่อนหน้านี้เป็นเทรนด์ออกข้างมาพัก แล้วก็ตรงนี้เป็นเทรนด์อีก นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่นี่มานี่ นะครับ อันนี้คือภาพใหญ่นะ นะหนึ่งแท่งราคาตัวแทนหนึ่งสัปดาห์นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพที่ใกล้กว่านั้นนะ ใกล้กว่านั้นก็คือเราต้องมองจากตรงนี้ฮะ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ เราจะมองจากกรอบการเทรดที่มันใกล้ที่สุดของรอบของเขานะ ก็ตรงนี้ นะครับ สังเกตว่าถ้าเราพิจารณาแนวโน้มเนี่ย เราตีตัว trend line ตี low ถึง low เนี่ย เขาเคลื่อนที่เป็นแนวโน้มขึ้นมายก high ยก low ยก high ยก low ยก high นะครับ โดยแนวโน้มเนี่ยมันเป็นทิศทางขึ้นใช่ไหม เนี่ยทิศทางขึ้นนะ พอขึ้นเสร็จ เขาไปถึงปลายเทรนเนี่ยเขาพักลงมาเนี่ย ตอนนี้เราเทรดฝั่งนี้อยู่ นะครับ ในในลักษณะของการขาขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมากกว่า มากกว่าลง แต่ว่าในชุดพักเนี่ยมันจะลงแล้วมันถ้ายังไม่ new high มันก็จะลงมาต่ออย่างนี้ นะ เนื่องจากว่าพอมันดูใน time frame week เนี่ย เราจะเห็น detail ไม่ชัดนะครับ เราก็เห็นว่าก่อนหน้านี้เขาลงมาก็จริง แล้วก็มีการเด้งกลับมานะ ตอนนี้เราถามว่าเรา ควรจะโฟกัสตรงไหน นะครับ เราก็ควรโฟกัสตรง กี่สัปดาห์ตรงนี้นะที่เขาขายลงมา แล้วก็มีแรงซื้อกลับเนี่ย เราควรดูตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สัปดาห์นี้ นะครับ เพื่อให้มันเป็นปัจจุบันกว่านั้น เราก็ควรดู ห้า สัปดาห์นี้นะฮะ ผมจะ โฟกัสเฉพาะตรงนี้นะครับ เราดู time frame สัปดาห์อยู่นะครับ นะก็ควรจะดู time frame ถัดมาก็จะเป็น หนึ่ง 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 วันนะครับ หรือถ้าเป็นชั่วโมงก็สักสี่ชั่วโมงนะครับ เล็กกว่านั้นอาจจะต้องดู หลัก หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มข้ามไปดู ที่ สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ พอ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมจะเปลี่ยน time frame นะ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน time frame อันดับแรกเนี่ยอาจจะต้อง mark low ไว้ก่อนนะครับนะวิธีการ mark low ก็ได้ high ก็ได้นะครับ ถ้าเรา mark high ไว้ พอเราเปลี่ยน time frame เราจะเห็นว่าไอ้ที่เราพิจารณามันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราพิ mark low ไว้ก็เหมือนกันนะครับ ทางใดทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark ทั้ง high ทั้ง low ไว้นะครับ จะได้เห็นว่ากรอบเราอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าดู week อยู่นะครับไปดูสี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ ด้านบนเราอาจจะตีตัวเส้นลายกดเส้นแนวโน้มไปนิดนึงนะครับ เห็นเขาลงมาแล้วก็เหมือนจะเด้งกลับเนี่ยแสดงว่าแนวโน้มมันเริ่มจะเปลี่ยนขึ้นมาทางนี้แล้วนะวิธีการมองแนวโน้มนะครับ เห็นเขาลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็มีเด้งไปทดสอบหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ลงมาใหม่ ตอนนี้กำลังเทรดเป็นแนวโน้มทิศทางนี้อยู่ เป็นไปได้อยู่ว่าในสัปดาห์ถัดๆไปนะ week ถัดไปเนี่ย week หนึ่ง week สอง week สามหลังจากนี้ไปเนี่ย แนวโน้มมันน่าจะยังไปทางนี้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูในภาพรองๆเนี่ย เราอาจจะเห็น detail มันมากขึ้นนะครับ เราจะเปลี่ยน time frame ไปดูสี่ชั่วโมงนะนะสี่ชั่วโมงก็เปลี่ยนคลิกตรงนี้ครับ แล้วเราก็ต้องซูมให้เจอว่าเมื่อกี้เรา mark high ไว้ตรงไหน low ตรงไหนนะครับแสดงว่านะฮะเมื่อกี้ผม mark high นี้ไว้ใช่ไหมแล้วก็ low อยู่นี่นะครับ เรามองจากแนวโน้มกรอบที่เราเทรดเมื่อกี้นะครับ กรอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรามองไปขวามือนะ เราจะเห็นว่าในรอบแรกเนี่ยมันขึ้นมาทิศทางนี้ใช่ไหมอ่านะครับ ดูด้วยสายตามองจาก low ก่อนนะ low แล้วก็ high นะอ่าเรามองขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรามองเป็นเส้นขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ย เราก็เห็นว่าเขาขึ้นมาทิศทางนี้ แต่ถ้าเรามอง detail ที่เล็กกว่านั้น เราอาจจะเห็นว่าเขาขึ้นแบบนี้ แล้วเขาก็มีย่อแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะอ่าฉะนั้นเราก็จะเพิ่มอะไรมานิดนึง การที่เขาขึ้นไปจากตำแหน่ง low ศูนย์ไป high หนึ่งเนี่ย มันพอจะมองเขาขึ้นเป็นคลื่น A B C ได้นะครับ A B C นะครับ ถ้าดูตามพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นการขึ้น การย่อ แล้วก็การขึ้นนะนะฮะถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยเราเรียกว่าอะไรครับ sideway แล้วก็ up นะนะครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นเสร็จเรามาดูมาขวามือนะตำแหน่งเนี้ยมันมันลงมาอีกแล้วนะครับ มันลงมาทางเนี้ยนะฮะถ้าตรงนี้คือ low ศูนย์ high หนึ่งใช่ไหม ตรงนี้เรามองว่าเป็น low ถัดมาเป็น low สองนะ แต่ถ้าดูตามพฤติกรรมที่ลงมาเนี่ย เราเห็นว่าเขาลงแบบนี้มาลงนะครับ แล้วก็เด้งนะ แล้วก็ลงมานะครับ ถ้าลงเขียนตามพฤติกรรมนะ มันลงมาก่อนนะ แล้วมันก็เด้งนะ นะครับ แล้วก็ลงมาใหม่นะ นะครับ ถ้าเขียนเป็นอักษรเนี่ย A B แล้วก็ C เหมือนกัน นะครับ ในตำแหน่งของ low สองเนี่ย มันประกอบด้วยการเคลื่อนที่เป็น ลง A มาเด้ง B ลง C นะครับคำว่าเด้งก็หมายความว่าการปรับในทิศทางขึ้นแต่ว่าไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ นะครับ เราเรียกว่าเด้ง เนี่ยถ้าดูตามพฤติกรรมสองอันเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการ sideway up อันนี้เป็น sideway down sideway แล้วก็ down ลงมานะครับ หลังจากนั้นเขาลงมาแนวสำคัญนะแล้วก็ก็มีแรงซื้อกลับ ตรงนี้เราเห็นว่าเขาเคลื่อนที่ขึ้นมาเป็นทิศทางนี้อยู่ นะครับ แล้วเริ่มย่อลงมาตรงนี้ เห็นไหม เป็นไปได้อยู่นะครับ ในสัปดาห์ถัดไปมันยังมีโอกาสจะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเขียนตัวไทม์ไลน์มาต่อนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น เป็น high นะ เป็น A เป็น B เป็น C ได้เหมือนกัน นะครับ ก็มีโอกาสจะเป็น sideway up ต่อ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ มันปิดสัปดาห์ไปเนี่ย มันออกข้างๆไป พอออกข้างๆไปเนี่ย เราต้องมาตามดูว่า ในสัปดาห์หน้ามันจะไปไหนนะครับ แต่ถ้าเราพิจารณา ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ย นะครับ low ศูนย์ high หนึ่ง นะครับ แล้วก็ low สองตรงนี้ ตรงนี้มันมีโอกาสจะเป็น high สาม นะครับ ถามว่า high สามมัน ในสัปดาห์ถัดไปมันน่าจะไปได้เท่าไหร่นะนะ เราก็อาจจะต้องวัดแบบนี้ การยก high ยก low นะ แล้วก็มาวาง low ที่เขายกมาเนี่ยนะ อ่าดูใหม่นะ อ่าผมวัดจากอันนี้นะครับ Fibo Expansion นะครับ คลิก low ก่อน คลิก high แล้วก็มาวาง low ที่ยกนะ คร่าวๆนะ นะครับ คือถ้าดูตาม pattern ตัวนี้มันมีโอกาสที่ high สามเนี่ยอาจจะขึ้นมาโซนประมาณ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ แต่ว่ามันเป็นภาพภาพใหญ่ นะครับ ในในการที่จะขึ้นไปตรงนั้นได้เนี่ยนะนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเขาควรยืนเหนือ high ก่อนหน้า ซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ คือตอนนี้ตามพฤติกรรมเนี่ยเขาถอยลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ออกข้างมา ฉะนั้นเพื่อเป็นปัจจุบันที่สุดเนี่ยใน วันทำการวันวันจันทร์วันอังคารเนี่ยเราต้องโฟกัสตรงไหนโฟกัสตรงนี้นะ นะครับสำหรับคนที่ถือสถานะนะครับ ถ้าถือสถานะอยู่นะครับ ฝั่ง buy เนี่ยถ้าใครถือ buy โซน โซน หนึ่งพันเก้าร้อย บวกเนี่ยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บวกลบเนี่ยนะครับ พอจะถือได้นะผมคิดว่ายังขึ้นต่อแต่ว่าถ้าคนที่มาเทรดอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็ควรดูว่าเราอยู่ถูกหน้าหรือเปล่า นะครับ ถ้าเราอยู่ผิดหน้า เช่น ถ้าเรา sell อยู่เขาย่อลงมา ก็ควรปรับพอร์ตนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาย่อไม่ทำ low ใหม่เขาจะขึ้นต่อประเด็นอยู่ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ถามว่า ถ้าในภาพที่มันใกล้สุดนะควรดูตรงไหน มันควรดูตั้งแต่ low นี้ขึ้นไปนะ นะครับ ผมจะเปลี่ยน time frame นะครับ ถ้าดู อ่าหนึ่งสี่ชั่วโมงอยู่นะอาจจะต้องดูสัก สามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน time frame นิดหนึ่งนะสามสิบนาทีก็จะเห็นว่าประมาณนี้ เราก็เห็นว่ารอบการเคลื่อนที่เขา เคลื่อนที่แบบนี้ลงมานะครับ ถ้ารอบที่ใกล้สุดก็คืออันนี้คือขึ้นแนวโน้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก็ถอยลงมานะ ตรงนี้ก็ถอยมาพอสมควรแล้วนะ มันมีโอกาสที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ย จะย่อไม่ทำ low ต่ำกว่านี้ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ได้ นะครับ เราควรโฟกัสตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู บริเวณที่ใกล้สุดนะครับเราต้องขยายกราฟนะ ขยายตรงนี้ นะครับ แล้วถ้าเรามองขยายกราฟตรงนี้นะครับ กรอบที่เราเทรดอยู่ตรงนี้ก็คือ High กับ Low นี่ นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อวาน นะครับ คือการที่เขาเคลื่อนที่มาทางนี้ แล้วก็ปิดสัปดาห์ซะก่อนนะ นะถ้าเราเห็นว่าเขาลงมา ทิศทางนี้อยู่ นะครับ ถ้าดูตามการเคลื่อนที่เนี่ย เราเห็นว่าเขาลงมาก่อนนะ แล้วเขาก็เด้งใช่ไหม แล้วก็ลงมาใหม่ หลังจากนั้นก็มีแรงซื้อกลับ ตอนนี้เราเทรดอยู่ฝั่งนี้แล้ว นะฮะ ฝั่งนี้มันเป็นทิศทางที่จะขึ้นแล้วนะครับ มันอาจจะมีย่อลงมาก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นใหม่ นะครับ เวลาเราเทรดนะครับ ตอนนี้คนที่อยู่ในปัจจุบันที่สุดก็คือคนที่อยู่ในกรอบของ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม กับ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด สำหรับคนไม่มีฐานะนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะดูว่า pattern มันน่าจะไปทางไหนนะครับ ถ้ากรณีที่ ผมบอกว่าเมื่อวานถ้าเขาย่อลงมาโซน ประมาณ หนึ่งเก้า สองศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เนี่ยนะ อันนี้ยังพอ buy ได้ เพื่อคาดหวังว่าเขาน่าจะเด้งไปทางนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง หนึ่งเก้า สามสี่สามห้า เนี่ยนะ นะครับ stop loss เนี่ยควรเป็นต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม อ่ะประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ติดสนะอยู่ นะครับ คิดว่าต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกเราวัด high วัด low ไว้ก่อนวัดเด้งอยู่นะครับ เราเห็นว่า จาก low นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นิดนึง แล้วก็ถอยลงมา ฉะนั้น เราจะ มองว่า ไอ้ที่เขาถอยลงมาเนี่ย มันน่าจะถอยได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดชุดย่อนิดหนึ่งนะ นะครับ ชุดย่อเนี่ย ถ้าเราเห็นการเคลื่อนที่ที่เป็นตรงนี้เป็น sideway up นะ เวลาย่อมาตรงนี้เนี่ย เราก็จะใช้ Fibo เนี่ยฮะ retrace นะ แต่ว่าเวลาวัดเนี่ยผมจะวัดตั้งแต่ low นี้เลยนะครับ แล้วก็ตีไปขวามือ อ่า ถ้าสมมุติฐานผมไม่ผิดนะ ผมคาดว่า อันนี้ที่มันขึ้นไปมันเป็น sideway up ชุดแรกนะเป็น A เป็น B เป็น C นะครับ เมื่อเขาพัก เมื่อเขาไป เขาหลุดเส้นแนวโน้มมาเนี่ยเขาอาจจะพัก นะครับ ในวันจันทร์ ในวันจันทร์นะถ้าเขาเด้งกลับไปไม่ผ่าน สองเก้าเลยนะ ผมคิดว่าจะถอยมาอีกนิดนึง เนี่ย มันอาจจะเป็นแบบนี้ครับ A B แล้วก็เป็น C นะครับ แต่ว่าไอ้ที่เขาจะลงมาเนี่ยนะ เขาก็ยังไม่น่าจะหลุดโล ฉะนั้นเดี๋ยวลงมาตรงนี้เรา buy นะครับ ถ้าเทรดสั้นเรา buy สำหรับคนที่ติด sell อยู่นะครับ แนวที่ปรับพอร์ตได้ ในสำคัญอยู่ประมาณนี้นะ สองหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า นะครับ ถ้าลึกกว่านั้นมี หนึ่งเจ็ด นะ ถ้าลงมาโซนนี้แล้วมี ยก high ยก low นะครับ เราอาจจะต้อง buy ขึ้นไป นะเราดูแรงแรงซื้อนิดหนึ่งนะ ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high เนี่ย เดี๋ยวถ้าลงมาตรงนี้เราเห็นแรงซื้อกลับเรา buy นะ stop loss ที่ไหนครับ stop loss ที่ low นี่ นะครับ หนึ่งสาม นะครับ buy อยู่กรอบนี้ เนี่ยกรอบนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าลงมาตรงนี้จริง ที พี ได้เท่าไหร่นะ ก็ถ้าเขาไม่หลุดประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะ นะคิดว่าถ้าต่ำๆก็ได้ สามหนึ่ง น่าจะได้ ที พี นะ นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับ ถ้ายืดกว่านั้นมี สามสิบห้า นะ แล้วก็ไกลกว่านั้นมีอาจจะมีสัก สามสิบเจ็ด นะครับ ทิศทางเป็น ที พี ทางนี้ นะครับ แต่ก็ยังมองว่ามันมีโอกาสจะเป็นเด้งนะ เพราะว่าไฮก่อนหน้าเขาอยู่นี่นะครับ สี่สิบเจ็ด ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเขียน เอาเอาบางอันออกก่อนนะ ไฟโบมันซ้อนกันนะครับ อ่าภาพภาพประมงประมาณนี้อยู่นะครับ สันนิษฐานว่าคือการเด้งนะครับ ถ้าดูตามพฤติกรรมเนี่ย อันนี้มันก็มองเป็นย่อ นะครับ ถ้าย่อมาเราบายนะ นะครับ มันอาจจะขึ้นไม่ไกล ฉะนั้นเราก็ควร ที พี ซะนะครับ เมื่อเข้ามาถึง ที พี เรา นะครับ เว้นแต่ว่าต้นทุน buy เราดีๆนะครับ เราอาจจะถือทนได้ เพราะว่าเขาอาจจะย่อมารอบหน้า ไม่ทำ low ใหม่ก็ขึ้นไปใหม่ได้ แต่ถ้าดูตามพฤติกรรมรอบที่ใกล้สุดนะ มันคือถ้าเขียนไทม์ไลน์เนี่ย มันมีโอกาสจะเป็น sideway up ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็น มันเป็นเด้งนะ นะครับ แล้วก็มีโอกาสจะเป็น จะเป็นย่อมาก่อน แล้วก็เขาค่อยเด้งใหม่ ประมาณนี้นะ นะครับ ไอเดีย XAU นะ ใน time frame สามสิบ นาที นะครับ เดี๋ยวผมแค่ไปดูนะ หนึ่งเก้า อันนี้เป็น หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ สมาชิกติดราคาไหนพิมพ์มานิดนึงนะครับ คือ ในในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ถูกทางทุกครั้งนะ ฉะนั้นเวลา แนวโน้มมันกลับมาทางที่เราติดอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราผิดทางแน่นอนเนี่ย เราก็ควร หาทางปรับพอร์ตนะครับ เราไม่ควรให้เขาลากเราไปไกลๆนะครับ นะ ถ้าดูไม่ออกก็พิมพ์มาช่วยดูแล้วกันนะครับ คืออย่างน้อยๆถ้าท่านมองไม่ออกผมอาจจะมองออกก็ได้นึกออกไหม นะครับ ก็ลอง ส่งมาแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้ามันยิ่งเห็นเร็วมันจะแก้ได้นะครับ คือผมก็ไม่ไม่ไม่มีสามารถที่จะ ไปดึงราคากลับมาได้ เราเป็นเราเป็นรายย่อยเหมือนกันนะเนี่ยผมอธิบายแบบนี้นะ คือในตลาดนี้นะ ในตลาดนี้นะครับ เราหลักๆเนี่ย คือมีผู้เล่นอยู่สอง สองกลุ่มนะ กลุ่มแรกคือ เขาเรียกว่าเจ้านะ นะครับ หรือ smart money นะนะ นะ เจ้าก็มีเจ้าเล็กเจ้าน้อยว่ากันไปนะครับ แต่เราเนี่ยอยู่ฝั่ง รายย่อยใช่ไหม เนี่ย คือถ้าเราสามารถไปร่วมแจมกับเขาได้เนี่ย เราก็น่าจะไปกับเขาได้ใช่ไหม นะครับ แต่ว่าเราไม่ควร ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเขานะ เพราะว่าถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็มีเสียหายมากกว่านึกออกไหมครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรารู้ว่าเราอยู่ผิดทางเนี่ย เราก็มอบตัวซะนะครับ หรือว่าแก้พอร์ตซะก่อนนะครับ คือมันจะมีจังหวะที่ เช่น จังหวะที่มันลงแบบนี้ใช่ไหม มันอาจจะมีจังหวะจังหวะที่มันพักแบบนี้ เราอาจจะได้ปรับพอร์ตก่อน แล้วก็มันจะลงต่อนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะ นะครับ เขาขึ้นขึ้นมาเขาย่อให้เราเนี่ยนะครับ เราก็ปรับพอร์ตซะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาลากเรากลับไปทางเดิม อะไรประมาณนี้นะ อ่ะนะครับ ไอเดีย XAU รายสัปดาห์ สวัสดีครับ